แมงวันก็หลายหลาย ป้ายาว่าหยังมันแห้งแล้วเอาน้ำมาลูบบ่หรือหยังเกาะ
อืม ลูบ
เอาน้ำพรมบ่
บ่แหล้วน้ำเช็ดแหม เช็ดขี้แมงวันออกแหม
อ๋อ อ่ะทำให้ดูหน่อย ครั้งแรกเลยดิ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกที่เรากวนเนาะ ผู้กวน ผู้ตาก ผู้กวนผู้ตากเอง แดดก็บ่ออก
เอ้ย
จักมื้อแล้วมันสิแห้ง ป้ายาว่าจักจักตากจัก จักมื้อ
สองเดือน
สองแดด
เขาให้ตากแห้งหลาย
คันแห้งหลายมันเหนียวบ่
มันเหนียว
นี่ก็เหลือหลายอยู่ บักม่วงยายเปลวเอามาให้สองถุง ประมาณจักลูกวะ ยี่สิบกว่าลูกบ่
ครึ่งหม้อพู้น
ครึ่งหม้อ
ไม่ยอมวางเนี่ย
เราไปตากกันจ้า ตาก ตากใส่ถังฝาถังน้ำแข็ง แล้วเราก็สิยกไปจ้า ยกไปตากแดด แต่ก็บ่มีแดดดอกเบิ่งแหน่พู้นน่ะ อ่ะ
รู้ว่านี่คือหนักเสีย
ฮะ
นี่หนักเสีย ไม่ผ่านหนักหนัก
อ๋อแมงวัน แมงวันก็แฮ่งมักล่ะเนาะบักม่วงเนาะ เอา ครั้งแรกของเรา อ้าว
อันนี้ก็หนักคือกัน หนักกว่า
อันแรกบ่ นี่ไง ไปตากกันเลย
เนาะไปอีก
ใส่อีกบ่
สามแผ่น
นี่ ฟ้านี่บ่หนักบ่
โอ้ยกสองคนเนาะ
นี่ค่ะทุกคน
หอมจริงแหม่
จักบาทเด้อทุ่ง แมงวัน
เฮ็ดอย่าง
เฮ็ดบักม่วงกวน เฮ้ยบักม่วงหยังก็เขาเอิ้นม่วงตากม่วงแผ่น ครั้งแรกเขาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเดะ
เฮ็ดดูแล้ว
บ่